สวัสดีพี่น้องสวัสดีมื้อนี้ก็ เลาะพี่น้องเลาะหาเห็ดแหน่ก็ว่า แล้วก็ว่าสิไปเก็บหอยพี่น้องเอ้ย หอยบ่อนเคยเก็บพี่น้องคือฝนตกหลายมื้อ คือสิมีพี่น้องหอยโตหอยหอยกระต่ายเนาะ
แซ่บได้หอย สบายดีพี่น้อง เก็บหอยพี่น้อง
มื้อนี้ก็ฝนตกพี่น้องมืดมื้อ
มันมือจะหากระตุกหวังแรงไหม
แม่นบ่ตกวังเออวังแรกเนาะบ่แม่นมื้อนี้
บ่แม่นหวังแรงตกหวังบ่ายนะพี่น้องหวังสิบสองโมงนี่แหละกระตกมาเลย
วังบ่าย อากาศก็เย็นๆพี่น้อง
หาแต่เช้านี่
ไปพี่น้องหาเบิ่งเห็ดนำพี่น้องบางเทื่อมันออก
ที่ใช่ฮะ
ส่วนก็เห็ดออกหลายพี่น้องเอ้ยประเภท
เพาะเห็ดปวก
เห็ดปวก เห็ดเพาะบ่หลายเห็ดเพาะมีแต่เห็ดปวก ออกขนาดนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ราคาก็ถูกลงพี่น้องเอ้ยมันออกหลายอยู่บ่ได้บ้านใดก็มี ไปไปนำกันพี่น้องบัดนี้ กินก็เห็ดเห็ดเพาะพี่น้องเอ้ย ช่วงหนึ่งได้มาเก็บเห็ดเพาะอยู่นี่ หากยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นเห็ดเพาะ คันบ่มีเห็ดก็ไปหาเก็บหอยพี่น้อง หอยนี่สิได้กินอยู่เพราะว่ามื้อเช้านี้ ไปตลาดพี่น้องแล้วกัน ลงจอดเบิ่งเห็น หอยพี่น้องขึ้นมา เออบ่เป็น บรรยากาศพี่น้อง แถวป่าครับพี่น้อง อากาศเย็นพี่น้องฝนตก พากันยังเลาะ
มานี่ก็เห็นพี่น้องเห็นน้องทองกับ น้องทองกับไผ่ น้องไอติมพี่น้อง
ได้แล้ว
ทองได้บ่ล่ะ
โอ้ได้แล้ว
ได้บ่ทอง
ได้ได้ สบายดีจ้าป้าลุง
ไอติมได้บ่ล่ะ
ไอ้
ใช่
งูได้แล้วได้ช่องอัน
นี่ใส่
ป้าสนในภาพเดียวเลย
โอ้นี่ใส่ อ้าเพิ่นได้ภาพเดียวพี่น้อง อืม
ลายเลย
ไอติม
ค่อยบอดหอยหน่อยอันนี้
ป้าพี่น้องเลยจะว่าเหยียบ
เหยียบมันยังได้สิ
เหยียบหอย
พ่อสิมางมอีกแล้วว่าพ่อกันกับโบเต้
บ่
โบเต้มาเลยกระปูน้อยเอาโบสาวกระปูน้อย
เออ ปล่อยซะ
โอ้โหเหม็นปะวะ โอ้ยเหยียบหิน น้ำคือใส่เอ็นเลยเนาะ เห็นจะน้อย เขาอยากไปที่ดินที่ตรงทาง
ได้บ่บ่เต้
ได้อยู่ เขาเดียวหนึ่งหากระลงกินนี่
บ่ทันเด็กน้อยนะ
ไม่ทันเลย
เออ นี่นี่
เอาได้งมอยู่หุ่นเลย
เออเลยพี่น้องเพิ่นว่าอันนี้บ่เต้ถือไปนะ
อ่า
โอ้ได้ได้
แข่งกันแข่งกันให้ได้ได้หลาย
ไปสิได้หลายไปสิได้น้อย
ได้เต็มกระจาย ก็เตะและกระหน่ำของเรา
แข่งกันแข่งกัน
คุณหนังเอาหนึ่ง หนังเอาอะปะโค
หนังเอาพูดแล้วเนาะ ไม่ได้งมเอาเลยหนังเอาเลย
สองคือมา นี่นั่งเอาไปไหนเธอยี่เอง
เป็นเกี่ยวศพจับตักไหม
ต้องว่าที่จะหาไปขายกะเพราอ่ะ
พายอะไร
ชื่อว่าผู้
ฮะ
ห้าห้าร้อยกิโลเมตรขายกี่ทอง
โอ้
เออ หาเก็บหอยแล้วก็ขี่รถถีบไปเลาะขายพี่น้องเพิ่นว่า
เก็บเก็บซื้อซอยเนี่ยเก็บ
นี่พี่น้องขายให้เอื้อยก็ได้เอื้อยสิซื้อนำ
ซื้อซอยเก็บไปหลาย ว่าไงเก็บที่นม
ถ้าหาลำโบเตะยังได้
อืม
เก็บเก็บซื้อซื้อดำ
น้องทองเพิ่นเก่งเด้อน้องทอง หาลำบ่เต้ก็ได้บ่ทอง
ดู
อืม
เซียนเซียน
อืม <laughs> ทอง
หากินเก่งอีก
ไปเฮ็ดน้ำคุณ
หากินเก่งพี่น้อง
เก็บเก็บเก็บซื้อซอยนี่ เข้าเดียวได้เดี๋ยว นี่หอย พี่น้องหอย หอยนี่ราคาแพงพี่น้อง โลหนึ่งที่แปดพันมันเป็นหอยกระต่ายมันเหมือนหอยอันโมเมนหอยเซรี่ ตัวนี้สิได้กิน กินได้ทั้งอ่ะนะ ขี่มันขี่มันเลย
ขี่ขี่
หรือว่าใส่พุงมันเลยพี่น้อง
นี่เฮ้ยนี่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  ปลด
โอ้ ดอกอ่ะ
อืมหัวใหญ่ๆงมเอาคือนางทองพี่น้องเลย
ใหญ่เลย เออ ใครแต่ไม่ปีเราทอง
อันนี้ที่เขาแหลม
แล่เลยปะ
เขาบแหลมเขาก็เข้าห้องหาซอยพ้นแบบ
ถ้าแล้วน้ำมันบ่เลิกเอ้ยตอนมานำน่ะ
มันเปื้อนน้ำตัวนะมันเป็นลุก
เออมีหอยมีหยังนะมีกระปู
คือบ่ได้
เอ๊ะ
เจ้าคือได้ข้าวเดียว
ว่าเซียนเขา เซียนงม
เขากะเห็ดคือเจ้างูแบบนี้ก็ ปกติโง่ไปหาเขา
ออกจะแทบจะหอย ตอนที่สวัสดิ์อะไร ก็บ่อยากบ่
เบิ่งพี่น้อง บ่แพ้นางทองซ้ำเข้าไปในผู้เฮ้ย
นี่นี่นี่ไปไทยนี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่อ่านอ่าน
บ่เออ
ก่อนงมไปนี่
ตั้งใจมาหาหอยครั้งแรกเราได้ตัดเนาะตรงเนาะ
นี่เห็นบ่
อืม
ตั้งใจมาหาครั้งแรก
เห็ดเจียวจ้ำ เจียวสมจ้ำ
มือพี่น้องเลย หอย เต็มกำมือ อืมน้องทองเพราะว่าเฮานี่แหละไวสุดหมู่ว่ะ แข่งกับเบาเต้พี่น้อง หัวนี่เขามาเสริมให้มันแห้งอะนะ เข้าไปใกล้ก็บ่ได้ดอก
หอย หอยใหญ่
ได้หน่อยน้อย
เบาเต้นี่ประเภทเด็กน้อยพี่น้อง มามาเบิ่งเนาะ
จังพอเนาะคิดว่าเห็นไผอย่างมา
มาเฮ้ย
ได้เครื่องทงหน่อย อยากให้เครื่องทงอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นขนาดเนาะเลย จะปิ้งเลย
รถก็ใกล้ทางวุ่นวันวุ่นวันพี่น้องบอนเฮา อยู่ทางในมันเข้าไปเอาบ่ได้เนาะบ่เต้เนาะ
ได้กินคูปี้หอยประมาทเนาะ
หอยนี่เลี้ยงคนเด้อหอยได้กินคุปีพี่น้องบ่ประมาทเนาะบ่เต้เนาะ
ตอนช่วงเป็นผู้บ่าวสาวกับงมหอยนะคนเมื่อ
อ่าชอบเป็นผู้บ่าวผู้สาว
ได้กินอยู่ เฮ็ดป่าก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ให้กินอยู่
เฮ้ย
ใช่ เฮ็ดแจ่วสมเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดจ้ำพี่น้องเอ้ยหอยนี่
ว่าบ่เห็น
มันมันบ่เมาพี่น้องเพราะว่าเป็นหอยกระต่ายเนาะ
อยากได้หน่วยใหญ่ๆใหญ่ๆเด้อเนาะเฮ้ยเนาะ
นี่
อยู่ในคือสิมีหลายเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
อยู่ในน่ะพี่น้อง รถก็ใกล้ทางไปใกล้ทางมาอยู่พี่น้อง มื้อนั้นก็ อากาหน้ามาเก็บกับน้องลุงก็ได้หลายเติบมื้อนั้นเบิ่งคลิปเพิ่นพี่น้อง
ไอ้ปล่อยมันเด้อหอยน้อยแห้ง ตัวน้อยแห้งบอกมัน
นี่เอาได้หอยใหญ่
ปล่อยมันตัวน้อยแห้ง
เฮ้ยทางในบ่มีบ่เฮ้ย
นี่ครับครับครับ นี่เราครับ
เข้าไปบ่ได้บ่
เนี่ย ใส่แต่น้ำเป็นเลยตะกี้ผมมีเลย
บ่เออเพิ่นน่าจะห่วงเฮ้ยเนาะ
เออ เอาอยู่ภายนอกไปแล้ว
เพิ่นน่ะ
ได้กระปูอยู่จนโบก ได้กระปูอันนี้
เป็นแถวนอกไปแล้ว
กระปูหน่อยก็สิ
หอย
อืม
หากินตามธรรมชาติพี่น้อง บางบ่อนกับหมู ไปสอนเวลา
ซื้อเห็ดปวกมาแน่สิ
โอ้ย
แกงเห็ดปวกพี่น้อง
อ่าได้ได้ใหญ่แห้ง
มาขี้หิน
โอ้ย
นี่
โอ้
ไผสิได้หลายกว่าหมู่น้องทองบ่
อุ้ยหาได้สะ
นี่อะไรเอาพัดพัด พัด
เอ้ย ขี่ข้างในก่อนจ้ะเออได้ขี้ดิน
กิน กิน
<laughs>
ในขี้ดินเหรอวะ หยาดหอยกัน
งานหอยกันนะ
หายอ่าน่ะแหลนก็เอากระตาแหลนไป
งานหอยกับเด็กน้อยพี่น้องพอเต้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหของใครบ้างหอยเน่าหอยเน่า ไปดิไปดิ หอยเน่าแต่ว่ามันพูดแล้วเน่า
หอยเน่าหอยเม่น
มาเบิ่งดูได้หลายถึงนั้นเลยเฮ้ยให้พี่น้องเบิ่งหน่อยใช่แล้วมาเบิ่งดูหางทอง
โอ้ยใหญ่
ทองมาเบิ่งดูล่ะ เบิ่งของน้องทองพี่น้อง ได้หลายเติบพี่น้องของน้องทองก็ได้
นี่ติดแข่งกันบอ
เราแข่งนะเขา
<laughs> เออติดแข่งกันบอ
ของบ่เต้นี่พี่น้อง
นั่นคือลายใช่วะกูบ๊ายบาย
แล้วละไอติม ไอติมก็ได้น้อยหนึ่งพี่น้อง
หอยหอยอะไรเด้อหอยหอยคันเด้อเบื่อเด้อ
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องฝนตกยิบยับยิบยับเลยท้องปะเมื่อล่ะ ฝนยิบยิบยิบแล้วนี่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดลาไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสวัสดี บาย